เรามา adventure
มาวิบากกันนะครับเราเนี่ยเอาถ่าย
วันนี้ เราเริ่มเป็นประสบภัย
เมื่อกี้นะ มาดูทางกันนะครับ ประสบภัยพิบัตินะครับ
เราต้องรอด เราต้องรอด
เออถึงแล้ว
สนุกมากเลย
สนุกมากเลยนะจ๊ะ
เปลี่ยนเป็นโฟวิน
ไม่ไหนคือหลุดเลย
ต้นไม้
ต้นไม้รอบรอบรอบ
ไม้เนาะ
ต้นไม้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีงูเขียวอยู่งูเขียวคล้องคอกัดคอ
เจระวังทางมะพร้าว
จบปุ๊บ อะไรก็ไม่เท่าตรงเมื่อกี้เนาะ ขึ้นมา
ระวังระวัง
โอเคนะครับให้ดูความวิบากเท่านี้ก่อนนะครับ
ระวัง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 